สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่13เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2566 คอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับสามารถหาซื้อมาอ่านได้ถ้ายังมีวางจำหน่ายอยู่ วันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่าตระบัดสัตย์แปลว่าจุดจุดจุดคือแปลว่าอะไรนะครับเอาง่ายๆ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเกิดเทรนด์ใหม่ขึ้นมาในสังคมของคนประชาธิปัตย์เขาคือเทรนด์ที่ว่านี่คือรักพรรคจริง ต้องทิ้งพรรคนะครับ นี่เป็นเทรนด์ใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็เลยเห็นแต่ข่าวคนนั้นคนนี้เขียนใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่ง เหตุผลที่ เรียกว่าขึ้นหน้าขึ้นตาในการลาออกเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ เหตุผลที่ว่านี่คือรับไม่ได้ครับกับคนตระบัดสัตย์ซึ่งเขากำลังหมายถึงนายเฉลิมชัยศรีอ่อนที่บอกว่าวางมือทางการเมืองไปแล้ว แต่กลับมาลงสมัครเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก็นี่แหละครับพระเอกนางเอกในบทเจรจากันทั้งนั้นแหละครับยังหาที่ปากกับใจตรงกันเนี่ยในการพูดไม่ได้เลยสักรายเดียวนะครับ ถ้าเว้ากันซื่อๆที่ทิ้งเพราะว่ารับไม่ได้ที่นายเฉลิมชัยขึ้นเป็นหัวหน้าเนื่องจากเป็นคนละพวก ผมก็อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้ว่าในโลกใบนี้เนี่ยมันจะมีนักการเมืองคนไหนบ้างไหมครับที่ไม่ตระบัดสัตย์นี่ครับมีไหมครับ ไม่ได้หมายความว่าผมส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนให้นักการเมืองในตระบัดสัตย์นะครับไม่ใช่ หากแต่ว่าตระบัดสัตย์นั้นมันเป็นสันดานสมบัติข้อแรกที่คนจะเป็นนักการเมืองเนี่ยจะต้องมีกันเอาแค่คำถามแรกบนเวทีหาเสียงเนี่ยจำประโยคนี้ได้ใช่ไหมครับประโยคที่บอกว่าพ่อแม่พี่น้องครับ ผมรวยแล้วผมไม่โกงครับผมขออาสาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ จำได้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับพอขึ้นต้นเนี่ย มันก็ตอแหลในคราบตระบัดสัตย์กันสักขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ฉะนั้น ต้องสากกระเบือเบอร์ไหนแหละครับถึงจะยังหวังคำสัตย์จากนักการเมืองอยู่อีกเนี่ยครับ คนประชาธิปัตย์ที่อ้างเรื่องตระบัดสัตย์เนี่ยถามคำเดียว มีใครบ้างไหมที่ไม่รู้จักคำว่าข้อมูลใหม่บ้าง ยกมือหน่อยสิครับ มีไหมครับ ไม่มีนะครับแสดงว่าจำได้นะครับ คืออย่างนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 2523 ตอนนั้นพลเอกเปรมติณสูลานนท์ยังเป็นผู้บัญชาการทหารบกอยู่ แล้วก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีพรรคประชาธิปัตย์ พรรคกิจสังคมพรรคชาติไทยเนี่ยร่วมเป็นรัฐบาลอยู่ด้วย พอถึงเดือนตุลาคมปี 2523 พลเอกเปรม เกษียณอายุราชการแต่ช่วงนั้นเนี่ยบ้านเมืองก็กำลังอีลุงตุงนางกันอยู่เรื่องคอมมิวนิสต์บ้างอะไรบ้างทางกองทัพต้องการจะต่ออายุราชการให้กับพลเอกเปรมอีก1ปี แต่ว่าตอนนั้นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ชื่อว่านายถนัดคอมันเนี่ย ประกาศออกมาบอกว่าคัดค้านการต่ออายุราชการให้กับพลเอกเปรมครับเท่มากเท่จริงๆแล้วปรากฏว่าอีกไม่กี่วันหลังจากนั้นแหละครับประชาธิปัตย์แถลงใหม่ บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ขอสนับสนุนการต่ออายุราชการให้กับพลเอกเปรม นักข่าวก็ฉงนสงสัยสิครับก็เลยถามว่าด้วยเหตุอะไรนะครับ ประชาธิปัตย์ตอบทันทีเลยบอกว่าเป็นเพราะมีข้อมูลใหม่ ยังไงล่ะครับ ก็นี่แหละครับไม่มีสสหรือสมาชิกพรรคคนไหนลาออกจากประชาธิปัตย์เลยนะครับหรือว่าจะออกมาประณามว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยตระบัดสัตย์ตอนนั้นนะครับหมายถึงคุณถนัดเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่มีใครประณามใดๆทั้งสิ้นมีแต่แย่งกันเป็นสตอลูกป่าโตงเตงกันทั้งพรรคเลยทั้งที่มีคำว่าข้อมูลใหม่กับตระบัดสัตย์ในพจนานุกรม ฉบับนักการเมืองเนี่ยแม่มัน ประชาธิปัตย์สมัยนั้นเนี่ยบทบาทจะกระเดียดไปทางซ้ายนะครับ เมื่อซ้ายสยบออกจากป่าเข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทยตามนโยบาย 66/23 ของพลเอกเปรมแล้วเนี่ย พอผ่านยุคพรรคการเมืองเป็นนั่งร้านให้นายกทหารแล้วการเมืองก็เข้าสู่ยุคประชาธิปไตยแตกไป ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์จากซ้ายชิดขอบก็ออกมาบอกว่าตัวเองประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นสังคมนิยมอ่อนๆเห็นไหมครับ ในการเมืองเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างเสมอๆนั่นแหละครับคือสถานการณ์กำหนดการเมืองกับอีกอย่างนึงคือการเมืองเนี่ยกำหนดสถานการณ์ ฉะนั้นก็มีแต่คนบ้ากับคนโง่เท่านั้นแหละครับที่หวังจะเค้นน้ำในก้อนหินเนี่ยนะครับ คำสัตย์ในทางการเมืองเนี่ยมันแปลว่ากะล่อนครับ ตระบัดสัตย์ ในทางการเมืองแปลว่ากุศโลบาย ในสงครามมหาเอเชียบูรพาญี่ปุ่นขอใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านเพื่อไปบุกพม่าเพราะว่าไทยเนี่ยเล่นไพ่สองหน้าแล้วนะครับญี่ปุ่นจึงได้แพ้แล้วไทยกลับชนะเฉยเลย เล่นไพ่สองหน้าเนี่ยหน้าหนึ่งคือนายปรีดีพนมยงค์เป็นฝ่ายเสรีไทยร่วมมือกับสหรัฐกับอังกฤษ ขณะที่อีกหน้าหนึ่งคือจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในขณะนั้นเนี่ยเล่นบทเป็นฝ่ายญี่ปุ่นนะครับร่วมบุกตะวันตกกับเขาด้วยก็จะเรียกว่าอะไรดีครับ เนี่ยจะเรียกว่ากะล่อนหรือกุศโลบายดีแหละครับที่ทำให้ไทยเนี่ยชนะคิดสิครับคิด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  แล้วก็ไม่ใช่แค่เวทีการเมืองระดับประเทศเท่านั้นนะครับแต่ในเวทีการเมืองระดับโลกไล่มาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนู้นแหละครับ ฝรั่งเศสเนี่ยบังคับให้ไทยเปลี่ยนศาสนา จากศาสนาพุทธให้เป็นนับถือศาสนาคริสต์ แต่เป็นเพราะว่าลีลาวาจาพริ้วอันสุนทรของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เลยทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยหมดทางที่จะบังคับไทยแล้ว ในเมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยตอบกับทูตฝรั่งเศสไปบอกว่าอย่างนี้นะครับ มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ทราบจากจดหมายบันทึกของราชทูตและจากทางอื่น ว่าพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสมีความรักใคร่พระองค์มากถึงเพียงนี้ซึ่งเป็นการกระทำให้ชนชาวตะวันออกทั่วไปแลเห็นในพระทัยกว้างขวางของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ และยินดียิ่งนักจนจะหาถ้อยคำที่จะแสดงความยินดีนั้นไม่ได้แล้วแต่เสียพระทัยว่าการที่จะเป็นพระราชไมตรีกับพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสพระองค์จะต้องเข้ารีตถือศาสนาคริสเตียนนั้นเป็นการยากนักหนา เพราะการที่จะเปลี่ยนศาสนาอันได้นับถือและเชื่อกันมาถึง 2,229 ปีมาแล้วเนี่ยเป็นการยากอย่างยิ่งจึงขอให้พระเจ้ากรุงฝรั่งเศสทรงวินิจฉัยดูว่าการที่จะเปลี่ยนศาสนาเช่นนี้เป็นการง่ายหรืออย่างไร และขอให้พระเจ้ากรุงฝรั่งเศสทรงดำริด้วยว่าถ้าพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสร้างดินและสร้างสิงสาราสัตว์อันมีรูปพรรณสันฐานและนิสัยต่างๆกัน จะประสงค์ให้มนุษย์ทั้งหลาย ได้นับถือศาสนาอย่างเดียวกันทุกคนและให้มนุษย์ทั้งหลายอยู่ในกฎหมายอันเดียวกันหมดแล้วพระเจ้าก็คงจะทำให้เป็นเช่นนั้นได้ง่ายที่สุดแต่สิงสาราสัตว์ต้นหมากรากไม้และของทั้งปวงพระเจ้าก็ได้สร้างให้มีรูปพรรณและลักษณะต่างกันทั้งสิ้น จึงเป็นพยานให้เห็นได้ว่าการที่เกี่ยวด้วยศาสนานั้นพระเจ้าก็คงต้องการให้ถือต่างกันเหมือนกัน เพราะเหตุฉะนั้นพระองค์จะยอมให้พระเป็นเจ้าได้ตัดสินในเรื่องนี้กล่าวคือทรงยอมพระองค์และพระราชอาณาจักรให้อยู่ในโอวาทของพระเป็นเจ้าแล้วแต่พระเป็นเจ้าจะเห็นควรอย่างไร เนี่ยครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ แม้กระทั่งเมื่อปี 2515 ตอนนั้นเนี่ยมีผู้ก่อการร้ายชาวอาหรับบุกเข้ายึดสถานทูตอิสราเอลประจำกรุงเทพมหานคร แล้วก็จับเจ้าหน้าที่ทูตเนี่ยไปเป็นตัวประกันนะครับด้วยคำสัตย์และตระบัดสัตย์ผสมกันไปนี่แหละครับเลยทำให้ไทยเนี่ยสามารถโน้มน้าวผู้ก่อการร้ายให้ใจอ่อนและก็ยอมเชื่อใจปล่อยตัวประกันปลอดภัยทุกคนครับ ผู้ก่อการร้ายที่ยื่นเงื่อนไขให้พลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์กับพลตรีชาติชายชุนหวันนั่งเครื่องบินเป็นตัวประกันออกไปกับพวกเขาด้วย นี่แหละครับคำว่าตระบัดสัตย์หรือว่าในความหมายคือกุศโลบายเนี่ยมันมาจากคำว่ากุศลบวกด้วยอุบายคือการหลอกให้คนได้ดีนี้ ในเวทีโลกเนี่ยเขากล่าวขานแล้วก็ล่ำลือว่านี่แหละครับคือ Siamese Talk Siamese Talk ของแท้มีแต่ประเทศไทยเพียงประเทศเดียวเท่านั้นแหละครับที่ทำได้และก็ทำแล้วมีผลในทางบวกกับทุกฝ่ายด้วยนะครับ พรรคเพื่อไทยขณะนี้เหมือนกัน ออกตั๋วสัญญาว่าจะให้ตอนหาเสียงเสร็จพอได้เป็นรัฐบาลปุ๊บก็ตระบัดสัตย์ปั๊บเลย เงินลม 560,000 ล้านบาทยังไม่ทันได้แจกตามสัญญาสักบาทหนึ่ง เหลือ 500,000 ล้านแล้วนะครับไล่ 500,000 ล้านเนี่ย 80-90% มันจะเป็นเงินที่เรียกว่าลมๆแล้งๆซะด้วยซ้ำไปนะครับนี่มาอีกแล้วครับค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทเห็นบ่นกันอุบเลยนะครับเป็นการออกตัวว่าไตรภาคีขึ้นมาได้ยังไงแค่2 บาท เจ้ามือหวยใต้ดินว่าโหดหินถูกจ่ายครึ่งแล้วเนี่ยนะครับมาเจอสัญญาเพื่อไทย600เราได้มา4 บาท 2 บาท ต้องเรียกว่ามหาหินจริงๆนะครับเห็นไหมครับไล่มาเลยตั้งแต่คณะราษฎร 2475 เข้ายึดอำนาจการปกครองจากพระมหากษัตริย์แล้วอ้างประชาชนแต่พวกคณะราษฎรเนี่ยกลับยึดสมบัติบวกกับพระราชอำนาจจากพระมหากษัตริย์ไปแบ่งกันจนวิบัติไปหลายต่อหลายตระกูลอย่างทันตาเห็นเลยนะครับ มันตระบัดสัตย์กันทั้งนั้นแหละครับ เราไปถามนายกเศรษฐา ถามว่าที่นายกอุ๊งอิ๊งถามภูมิธรรมถามหมอมิงดูสิครับว่านายทักษิณเนี่ยป่วยอยู่ที่ไหนลองถามดูครับ ถามเสร็จแล้วดูสิครับมีใครที่จะไม่ตระบัดสัตย์ในการตอบบ้าง เนี่ย ผมเนี่ยตั้งใจจะคุยเรื่องสภาเขาเปิดแล้วนะครับแล้วก็จะมีร่างพรบอะไรบ้างที่เป็นเชื้อล่อไฟกันแต่ไงไม่รู้ ว่าจะแวะประชาธิปัตย์แป๊บเดียวเองกลายเป็นแป๊บยิ่งลักษณ์ไปซะนี่ออกป่าออกทะเลจนกูไม่กลับเลยนะครับเอาละ ในเมื่อกูไม่กลับก็ตัดจบมันก็หมดเรื่องง่ายๆแค่นี้แหละครับเนอะ